ธรรมะที่หลวงพ่อสอนไว้เยอะแยะเลยนะ หลวงพ่อสอนกรรมฐานมาตั้งแต่ปี27ยังไม่ได้บวช ตอนนั้นหลวงพ่อพุธ ท่านอยู่ที่โคราช ท่านจะรู้จักกับหลวงพ่อ หลวงพ่อไปเรียนกับหลวงปู่ดูล ก็ จะขากลับจากสุรินทร์จะแวะโคราชเสมอ ท่านคุ้น ท่านรู้ว่าหลวงพ่อภาวนา ท่านก็เลยบอกหลวงพ่อ บอกคุณไปเผยแพร่นะ ธรรมะ ที่คุณปฏิบัติมานะ มันจะเป็นประโยชน์กับคนอีกจำนวนมาก แต่เดิม ครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานนี่จะสอน ให้พุทโธพิจารณากาย แต่หลวงปู่ดูลนะสอนให้หลวงพ่อ ดูจิต หลวงพ่อพุธท่านบอกว่าคนเมือง คนมีการศึกษา ทำงานที่ต้องใช้ความคิดเลย มันเหมาะกับกรรมฐานคือการดูจิตตัวเอง ครูบาอาจารย์สั่งหลวงพ่อก็เลยทำ ท่านให้ไปเผยแพร่ หลวงพ่อก็ไป ใช้วิธีไปเขียน ลงหนังสือ มันมีหนังสือรายเดือน หนังสือโลกทิพย์อะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง ประวัติครูบาอาจารย์ เขียนตั้งแต่ปี 2527 เขียนแล้วก็ไม่ ลงชื่อนะ ใช้นามปากกาไม่อยากให้คนรู้จัก ไม่ได้อยากเผยแพร่ แต่ครูบาอาจารย์สั่งก็ต้องทำ ก็เลยเผยแพร่แบบไม่ให้คนรู้จักใช้นามปากกา เพราะเรายังต้องปฏิบัติของเราอยู่ ยุ่งกับคนเยอะๆเดี๋ยวจะเนิ่นช้า คนก็ชอบไปถามหลวงพ่อพุธนะว่าคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ย ท่านก็บอกมาที่วัดท่านบ่อยๆแต่วันนี้ไม่มา หลวงพ่อสอน ที่เจอตัวกันสอนยุคแรกๆคนรู้จัก พาไปกราบหลวงปู่ดูล ไปหาครูบาอาจารย์ด้วยกัน รุ่นแรกที่สอนก็มี2 คน ต่อมาค่อยๆเพิ่มขึ้น คนในที่ทำงาน ตอนหลัง ถึงได้มาสอนวงกว้าง หลวงพ่อสังเกตอย่างนะรุ่นแรกๆที่หลวงพ่อสอนนะ สัดส่วนที่เข้าใจธรรมะเนี่ยสูงมาก อย่างสอนมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะประมาณ10 คน เข้าใจธรรมะ2 คน ก็ 20% รุ่นแรกจริงๆ 100% มา หลังๆนี่ คนเรียนเป็นหมื่นเป็นแสน หลวงพ่อจำจี้จำชัย ควบคุมใกล้ชิดไม่ได้ คนจำนวนมากนะ ที่เข้าใจขึ้นมาคงระดับไม่เกินหลักร้อย ทำไม ทำไม่ค่อยได้กัน เพราะไม่ทำ ไม่ทำ ธรรมะนั้น ฟังแล้วไม่ได้เอาไปทำ ไม่เห็นผลหรอกไม่เข้าใจหรอก แต่ถ้าเราลงมือปฏิบัติ ศีลเรารักษา ทุกวันเราทำในรูปแบบให้จิตมีกำลังแล้วเราก็ ในชีวิตประจำวันเรามีสติ รู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจ ถ้าเราทำอย่างที่หลวงพ่อบอกนี้ได้นะ บางคนเดือนหนึ่งบางคน 2-3 เดือน ก็เข้าใจแล้ว จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง เราเคยหลงทั้งวันนะก็รู้สึกตัวได้บ่อยขึ้น เราเคยทุกข์หนักๆนะ ก็กลายเป็นทุกข์น้อยๆทุกข์เบาๆ เคยมีความทุกข์นานๆกลายเป็นทุกข์สั้นๆ อย่างบางคนทุกข์มากอกหักนะ อกหักแล้วทุกข์คนส่วนใหญ่ถ้ารักกันจริงนะแล้วอกหักนะทุกข์กันเป็นปี แต่ถ้าเราภาวนาเป็นเราจะเห็นนะความทุกข์มันเกิดตอนที่คิดเท่านั้นแหละ เวลาใจเราหลงไปคิดถึงคนที่เรารักนะเขาไม่อยู่แล้วนะ ความทุกข์ก็เกิดขึ้น พอเรามีสตินะเราเห็นว่าเฮ้ยนี่มันหลงคิดเนี่ย ความหลงคิดดับ ความทุกข์มันก็ดับ มันไม่มีอะไรมันเหมือนภาพลวงตานะ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตใจเรา มันเป็นแค่ภาพลวงตาหลอกเรา งั้นเราเองเป็นคนสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง อย่างคนอื่นมาสร้างปัญหาให้เราได้ เช่นมันมาขับรถชนเรา เราขับรถดีๆนะเมื่อมีคนมาขับรถชนรถเราอะไรเงี้ย หรือบ้านอยู่ใกล้ๆกันเลี้ยงหมา กลางคืนเห่าหนวกหูเราจะนอนก็หมามาเห่าอะไรเงี้ย เนี่ยคนอื่นสร้างปัญหาให้เราได้ แต่เราสร้างทุกข์ให้ตัวเอง แยกให้ออกระหว่างปัญหากับความทุกข์เป็นคนละอันกัน ปัญหานั้นเป็นสิ่งที่มากระทบเป็นผัสสะนะมากระทบ คืออารมณ์ ที่ไม่น่าชอบใจ เขาเรียกว่าเป็นปัญหาเกิดขึ้น อย่างทำมาหากินดีๆนะเกิดโรคระบาดขึ้นมาทำมาหากินไม่ได้ เคยรวยก็ไม่รวยแล้ว เนี่ยเป็นสิ่งที่มากระทบ แต่บางคน ถ้าได้เคยฝึกจิตฝึกใจนะ สิ่งที่มากระทบก็เหมือนเหมือนกันนะกับคนอื่น แต่คนหนึ่งทุกข์เยอะอีกคนหนึ่งทุกข์น้อย งั้นทุกข์มากทุกข์น้อยหรือไม่ทุกข์นะอยู่ที่ตัวเอง นะ เมื่อเราความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองความทุกข์ในใจเรา คนอื่นสร้างปัญหาเราได้ หรือ บ้านเราก็สร้างปัญหาให้เราได้ อยู่ของเราดีๆนะปลวกขึ้นบ้านกินบ้านเรา เนี่ยเป็นปัญหา หรือลมมาพัดต้นไม้ล้มทับบ้านเราหลังคาพัง นี่เป็นปัญหา หรือเราอยู่มานานนะร่างกายไม่แข็งแรงเราแก่ เราเจ็บป่วยอันนี้เป็นปัญหา คนที่ไม่เคยฝึกกรรมฐาน พอมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตนะไม่ว่าจะปัญหาที่คนอื่นทำให้ หรือปัญหาจากทรัพย์สินเงินทองนะตำแหน่งหน้าที่ ปัญหาจากร่างกายของตัวเอง คนที่เคยฝึก กรรมฐาน มันจะไม่เกิดความทุกข์ทางใจ นะความทุกข์ทางใจ มันเกิดจากความอยากของตัวเอง อย่างเราแก่นะเราอยากไม่แก่ มันก็กลุ้มใจ เราเจ็บป่วยเราอยากไม่ป่วยเราก็กลุ้มใจ เรามีคนรักอยู่อยากให้เขาอยู่กับเราตลอดไปเขาไม่อยู่เขาไปอยู่กับคนอื่น เรามีความอยากแล้วเราก็เลย ทุกข์ใจมีความทุกข์ทางใจเกิดขึ้น เมื่อความทุกข์ทางใจเนี่ย เกิดจากความอยากของเราเอง นะ ไม่ใช่เกิดจากคนอื่นสิ่งอื่นไม่ได้เกิดจากสภาพแวดล้อม นะไม่ได้เกิดจาก ความแก่เฒ่าของร่างกาย เพราะฉะนั้นความทุกข์ทางใจกับความทุกข์ ทางโลกทั่วๆไปนะ คนละอันกัน คนส่วนใหญ่นะพอร่างกายไม่สบายนะ จิตใจก็เป็นทุกข์ไปด้วย พระพุทธเจ้าท่านเปรียบ คนซึ่งมีปัญหาชีวิตเกิดขึ้นนะ หรือเจ็บป่วยนะ ก็เหมือน ถูกยิงด้วยธนูดอกที่หนึ่ง พอความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะ อย่างในร่างกายเราไม่สบายเนี่ย เหมือนโดนธนูดอกแรก แล้วใจของคนที่ไม่เคยฝึกมันจะเจ็บป่วยไปด้วย มันโดนธนูดอกที่สอง คือถูกทำร้ายจิตใจไปด้วย แต่คนที่ฝึกกรรมฐานแล้วเนี่ย ความทุกข์ทั้งหลายมันอยู่ข้างนอกนะปัญหาทั้งหลายที่มากระทบเป็นของข้างนอก กระทั่งร่างกายเราเจ็บป่วยยังเป็นของข้างนอกเลย เพราะร่างกายกับความเจ็บป่วยนะไม่ใช่ตัวเราเป็นของถูกรู้ถูกเห็นอยู่ ท่านบอกว่าคนทั่วไปนะเวลามีความทุกข์ครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ย จะต้องตามมาด้วยความทุกข์ทางใจความทุกข์ครั้งที่สอง แต่ถ้าเราฝึกกรรมฐานดีนะ เราจะมีปัญหามีความทุกข์อะไรอันเดียว ความทุกข์เข้าถึงได้แค่ร่างกาย ไฟไหม้บ้านเนี่ย สมมติบ้านเราถูกไฟไหม้ เราไม่ได้โดนไฟคลอก ร่างกายเราไม่ได้เจ็บปวดด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราเสียดายเราไม่อยากให้ไฟไหม้บ้าน ใจเราก็เลย มีความอยากให้ไฟมันไม่ไหม้ทั้งที่มันไหม้ไปแล้ว พอความอยากเกิดขึ้นความทุกข์ทางใจก็เกิดขึ้น เวลาเราเจ็บป่วยขึ้นมาเราอยากให้มันไม่เจ็บป่วย ความทุกข์ทางใจก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกดีๆนะเราจะสามารถแยกได้ อันนี้เป็นปัญหาทางโลกโลก อันนี้เป็นความทุกข์ทางร่างกาย พวกนี้ เป็นเรื่องธรรมดา มีทรัพย์สินเงินทองมันก็มีการสูญเสียได้ มีชื่อเสียงเกียรติยศมันก็สูญเสียได้ มีความสุขก็สูญเสียได้ มีคนยกย่องสรรเสริญ วันหนึ่งคนก็นินทาได้ นี่เรื่องของโลกเป็นอย่างนั้น เวลา เราสัมผัสนะ กับธรรมะประจำโลกเรียกโลกธรรม8ประการ มีลาภ กับความเสื่อมลาภ เวลามีลาภเราก็ดีใจ เวลาเสื่อมลาภเราก็เสียใจ มียศเสื่อมยศ มีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ สุขทุกข์อันนี้คือสุขทุกข์ ทางร่างกายเราเนี่ยอย่างร่างกายเราเป็นสุขร่างกายเราเป็นทุกข์ร่างกายไม่สบายเป็นทุกข์ ในโลกหนีไม่ได้ มีสมบัตินะก็จะให้มันอยู่กับเราตลอดไปเป็นไปไม่ได้ สมบัติที่เราเก็บไว้ ถึงวันหนึ่ง เรารักษาหวงแหนไม่มีใครมาปล้นไม่มีใครมาขโมย ถึงวันหนึ่งมันก็เป็นของคนอื่น บ้านเรา เราสร้างมา ถึงวันหนึ่งนะถ้าไฟไม่ไหม้ไปก่อนพายุไม่พัดพังไปก่อน ถึงวันหนึ่งมันก็เป็นของคนอื่น เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเป็นของประจำโลกผลัดกันใช้ ตอนได้มาถ้าเราไม่เคยฝึกกรรมฐานเราก็หลงยินดี คิดว่ามันจะอยู่กับเราถาวร ตอนเสียไปเราไม่เคยฝึกกรรมฐานเราก็เศร้าโศกเสียใจ หรือบางทีเรายังไม่ได้มาเราอยากได้มา ความอยากเกิดขึ้นเมื่อไหร่ความทุกข์เกิดทันทีเลย อย่างเราชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งอยากได้มาเป็นเมียเรา งั้นก็ทุรนทุรายในใจนะอยาก รักเขามากเลยนะ คนไทยมีนะประเภทรักผู้หญิงอะ สมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้ว เมื่อก่อนรักผู้หญิงนะแต่ว่าผู้หญิงเขาอยู่ ใต้ปกครองของพ่อแม่เขาผู้หญิงไทยแต่ก่อนนะพ่อแม่ปกครองนะ ไอ้หนุ่มจะไปจีบนะ ก็กลัวพ่อแม่เขา ไปหาเขาไม่ได้นะ ไปด้อมด้อมมองมองอยู่ข้างบ้านเขาเผื่อจะเห็นหน้าสักแวบหนึ่ง ประเภท ไม่ได้เห็นตัวเห็นหลังคาบ้านก็ยังดีอะไรเงี้ย ถามว่ามีความสุขหรือมีความทุกข์ ทำไมต้องลำบากขนาดนั้น เพราะมีความอยากเกิดขึ้น เมื่อเรา เรียนธรรมะของพระพุทธเจ้านะ หัดสังเกตที่ใจของเราเอง ทุกครั้งที่ความอยากเกิดขึ้นความทุกข์เกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง ไม่ต้องเชื่อ พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อเพราะว่าเป็นคำสอนของเรา นะ ท่านไม่ได้ให้เชื่อท่านนะ แต่ท่านท้าให้เราพิสูจน์ ว่าสิ่งที่ท่านสอนนะจริงหรือไม่จริง พิสูจน์เอา หลวงพ่อก็ขอท้าพวกเราทุกคนให้พิสูจน์นะว่า เวลาความอยากเกิดขึ้นในใจเรานะ ความทุกข์เกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง ไปดูด้วยตัวเอง ที่จริงแล้วความอยากเกิดทั้งวันนะ บางทีนอนอยู่ได้ยินเสียง สงสัยว่ามันเสียงอะไรนะอยากรู้นี่ก็อยากแล้วนะ กำลังนอนสบายๆนะได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนึกว่าขโมยเข้าบ้าน อยากดู ก็ต้องลุกจากที่นอนที่แสนสบายลุกไปชะโงกดู ไปดูก็กลัวด้วยนะ เผื่อเป็นผู้ร้ายไปดูมันเดี๋ยวมันทำร้ายเอาอะไร ความทุกข์มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยเพราะความอยากมันเกิดขึ้นทั้งวันเลย เวลาความอยากเกิดขึ้นคนทั่วๆไปก็พยายามสนองความอยาก แต่ความอยากมันมีธรรมชาติอันหนึ่งสนองอันหนึ่งผ่านไปแล้วมันก็มาอีกอะ ความอยากอันใหม่ก็มาทันที เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาด้วยการตอบสนองความอยากนะ มันไม่ยั่งยืนเหนื่อยไม่เลิก เหนื่อยตลอดชีวิตนะเพราะความอยากมันเกิดตลอดชีวิต แต่ถ้าเรามาหัดทำกรรมฐานเราสังเกตไป ความอยากเกิดทีไรความทุกข์เกิดทุกทีไปหัดดูตัวนี้ไว้ แล้วเราจะรู้เลยว่า ไม่มีใครมาทำให้ใจเราทุกข์ได้นะ เราทุกข์เองเพราะอำนาจของความอยาก ส่วนปัญหาทางโลกโลกมีปัญหาก็แก้ไป ใช้สติใช้ปัญญาไม่ใช่ใช้ความอยาก อย่างเราค้าขายไม่ดี เคยขายดีแล้วก็ขายไม่ดีขึ้นมา เราก็ต้องใช้เหตุผลไปดูว่าทำไมคนไม่เข้าร้านเราแต่เดิมเข้า มันอาจจะมีร้านอื่นที่น่าสนใจกว่า คนก็ไป นี่คือปัญหา ไปดูว่าปัญหามีสาเหตุที่ไหนก็ไปแก้ที่นั้น เราก็จะแก้ปัญหาทางโลกได้ ส่วนทางจิตใจเรา ตัวทุกข์นั่นนะเป็นปัญหาใหญ่ของเรา เราก็ดู อะไรเป็นเหตุของทุกข์ก็คือตัวตัณหาตัวความอยาก ถ้าเรารู้ทันนะความอยากดับ ความทุกข์มันก็ดับ เพราะฉะนั้นเวลา มีปัญหาเกิดขึ้นนะจะปัญหาในจิตใจเราเองหรือปัญหาข้างนอกก็ตามปัญหาในชีวิตก็ตาม เวลาแก้ปัญหานะ ให้ไปพิจารณาให้ดี สาเหตุของปัญหาอยู่ที่ไหนแก้ที่นั่นนะ แก้ที่ตัวสาเหตุ ตั้งแต่เรื่องโลกโลกนะ แก้ที่สาเหตุอย่างเราปลูกข้าวข้าวเราเหี่ยวแห้ง เราก็ไปดูทำไมข้าวเราเหี่ยวแห้งน้ำไม่พอ เนี่ยรู้สาเหตุนะ ก็ไปหาน้ำมาใส่ให้ต้นข้าวต้นข้าวก็ฟื้นขึ้นมา เนี่ยรู้เวลามีปัญหาชีวิตเกิดขึ้นอย่าเอาแต่เพ้อฝัน อย่าเอาแต่เรียกร้องให้เทวดาช่วย อย่าเอาแต่ขอพรให้พระช่วยนะ ไปดูว่าสาเหตุของปัญหาอยู่ที่ไหนแล้วแก้ที่สาเหตุ บางอย่างก็แก้ได้บางอย่างก็เกินกำลังที่จะแก้ อย่างเราไม่สบายเงี้ย เพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงนะ หรือโดนเชื้อโรคด้วยพักผ่อนไม่พอด้วยอะไรเงี้ย ก็หาหมอนะ รักษาแต่ถ้าเรายังทำนิสัยเหมือนเดิม นะ พอหมอรักษาหายแล้วเราก็เที่ยวตลอดตลอดทั้งวันทั้งคืนกินเหล้าเมายาเหมือนเดิม เดี๋ยวมันก็ป่วยอีก มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุของความเจ็บป่วย หมอก็ช่วยแก้ปัญหาปลายทางประทะประทังไปวันๆแต่เราสร้างความเจ็บป่วยให้ตัวเองนะอันนี้ถ้าเรา วิเคราะห์แล้วปัญหาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุ นะ บางอย่างกรรมให้ผลแรง เราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลย เช่นเรามีกรรมพันธุ์จะเป็นมะเร็ง ถึงอายุช่วงหนึ่งเราก็เป็นมะเร็งขึ้นมานะเราไม่ได้ทำอะไร อันนี้เป็นผลของกรรมเก่านะ ซึ่งตัวนี้เราแก้ไม่ได้เราก็รักษาไป รักษาไปตามสภาพ แต่จุดสำคัญ รักษาใจของเราให้ได้ อย่าปล่อยให้ความอยาก มากดขี่บังคับเรา นะ ความอยากมันก็อยากเห็นรูป อยากได้ยินเสียง อยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สิ่งสัมผัสร่างกาย อยากได้อารมณ์ทางใจที่ดีที่สนุกสนานเพลิดเพลินความอยากก็มีอย่างนี้ นะ ก็อยากในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะ อยากในอารมณ์ทั้งหกนะ แล้วแต่ละอารมณ์นั้น มีลีลาสไตล์ของความอยากได้อีกสามแบบ เรายังไม่เห็นรูปเราอยากเห็นรูป นะ พอเห็นรูปแล้วรูปนี้ชอบใจเราอยากให้รูปนี้คงอยู่ รูปนี้ไม่ชอบใจเราอยากให้หายไป นะ ได้ยินเสียงนะ เรายังไม่ได้ยินเราคิดถึงคนที่เรารักเราอยากได้ยินเสียงเขา เนี่ยยังไม่ได้มาอยากได้มา อยากได้เสียง พอได้เสียงแล้วก็อยากให้เสียงนั้นอยู่กับเรานานๆถ้าเกิดเป็นเสียงที่เราไม่ชอบเราก็อยากให้มันหมดไปเร็วๆแม้แต่กลิ่นรสสัมผัสทางกายหรืออารมณ์ทางใจก็มีความอยากได้อย่างละสามอัน อยากได้มา อยากให้คงอยู่อยากให้หมดไป ความอยากนั้นเกิด ทางอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจหกอย่าง แต่ละอย่างเกิดได้สามแบบ งั้นตัณหาเนี่ยแจกแจงแยกแยะลงไปเลยมี18แบบ มี18อย่าง เราไม่ต้องเรียนเยอะขนาดนั้นนะ เอาแค่ว่าใจเราอยากขึ้นมาเราคอยรู้ จะอยากดูอยากฟังอยากได้กลิ่นอยากได้รสอย่างเนี้ยได้กลิ่นอาหารอยากกิน ก็รู้ว่าอยาก คอยรู้ทันความอยากในใจของตัวเองบ่อยๆนะ ถ้ารู้ทันความอยากเนี่ยสติรู้ที่ความอยากนะความอยากเป็นกิเลส เป็นตัวโลภะ สติรู้เมื่อไหร่มันดับเมื่อนั้นอ่ะ เมื่อความอยากอันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ดับความทุกข์มันก็อยู่ไม่ได้ มันไม่มีเหตุมันก็ดับ อย่างเรากลุ้มใจนะเราอยากให้หายกลุ้มใจไม่มีใครสั่งได้ แต่ถ้าเรารู้ทันนะเมื่อกลุ้มใจเพราะความอยากนะความอยากดับนะไอ้ความกลุ้มใจมันก็ดับ เพราะฉะนั้นความทุกข์ในใจเรามันดับเพราะตัณหามันดับ หลวงพ่อขอท้าพิสูจน์นะไปลองดูว่าจริงหรือไม่จริง เวลาความอยากเกิดขึ้นแล้วความทุกข์มันเกิดแล้วจริงไม่จริงไปดูอันนี้นะ วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ ทีแรกว่าจะเทศสั้นๆนี่อุตส่าห์ตั้งกล้องเลยเทศให้ยาวหน่อย เดี๋ยวคน ที่เขาดู YouTube นะหลวงพ่อพูดอะไรสองสามคำนะ ทีมงานนี่ก็บ้องบ้องเอาอะไรนิดหนึ่งไปลงอะไรนะ เลย เทศให้เยอะเลยวันนี้ ไปทำนะ บอกแล้วว่าธรรมะฟังเฉยๆไม่ได้ต้องลงมือปฏิบัติ